มาสวัสดีครับทุกคน มากินแกงหน่อไม้กันครับ ถ้วยนี้จะเป็นน้ำแกงหน่อไม้น้ำซุปนะครับผม น้ำซุป น้ำยะนางนะครับ แซ่บมากแซ่บบาดคอ ครับกินกับข้าวเหนียวครับทุกคน รสชาติจัดจ้านมากเลย ซื้อมา
ครับ
ที่ใส่จานเนี่ย มันมีเนื้อหน่อไม้ จะได้มองเห็น
มันเลขที่เท่าไหร่ครับได้รบกวนเลย ครับ
มาพักกินข้าวครับ
โอเค ใส่ไม้710
มีเห็ด มีหน่อไม้ วันนี้ซื้อกินครับปกติแม่จะแกง แม่คำภู อันนี้เห็ดเนาะ เห็ดหูหนู
51บ้านทับแก่หมู
ครับ เป็นตอนๆเลยทุกคน หน่อไม้เป็นท่อนๆ เต็มปากเต็มคำมีเห็ด ออรินจิ ขอบคุณกำลังใจในการรับชมนะครับผม ตอบคอมเมนต์ช้างานยุ่งครับผม มีลูกโดดเลย ลูกโดดเม็ดใหญ่มาก หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้ ใส่ผักชีลาวปกติจะใช้
จ้าแต่นะ
ขะแยงผักขะแยง แม่ค้าคงจะหาผักขะแยงมาได้ จะหอมนะ
มา อะไรอันหนึ่งด้วย
อร่อยไปอีกแบบครับผักชีลาว
อะไร
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับตอบช้าไงเดี๋ยวจะไปให้นะครับ ขอบคุณที่ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์
ไปรษณีย์สำเร็จค่ะ
4 นาทีพอเนาะ เดี๋ยวขอขึ้น กินต่อครับ มันจะยาวเกินไป รบกวนเวลาอันมีค่าของท่านผู้ชม ปกติแม่มันจะสับเป็น เส้นๆ เจ้านี้ทำเป็นท่อนๆหน่อไม้ดูดิ